บริษัทมาร์กี้บิวตี้กูรูจำกัดขึ้นด้านบนเวทีเพื่อมอบรางวัลพิเศษนี้ด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณคณินด้วยค่ะ เอาละค่ะ ฝ่ายหญิง เรามาลุ้นกันนะคะว่าใครจะได้รับรางวัลขวัญใจมาร์กี้บิวตี้กูรู ขอแสดงความยินดีกับ MAQ 03 ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ซึ่งเธอจะได้รับสายสะพายประจำตำแหน่ง และเงินรางวัล 3,000 บาทค่ะ
ยังขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารบริษัทมาร์กี้บิวตี้กูรูจำกัดยังคงอยู่ต่อนะครับ ยินดีด้วยกับ MAQ 03 ครับ รางวัลขวัญใจมาร์กี้บิวตี้กูรูฝ่ายชาย เป็นใครดีครับ MAT 15
ชอบกองเชียร์มากเลย พอมิสเตอร์ออกมากรี๊ดดังมาก ออมเสียงไว้ด้วย แต่รัก energy นี้นะ
แต่จริงฮะ แต่รัก energy นี้จริง ๆ นะครับ รักใครเชียร์ใครนะครับ ถือโอกาสนี้ในการกรี๊ดออกมาดัง ๆ ได้เลยนะครับ ขอแสดงความยินดีกับ MAT 15 ครับ เงินสด 3,000 บาท สายสะพายประจำตำแหน่งครับ และขอขอบพระคุณคุณคณินภูมิภักดิ์ผู้บริหารบริษัทมาร์กี้บิวตี้กูรูจำกัดครับ ขอขอบพระคุณครับ
โอเคค่ะ รางวัลต่อไปค่ะ รางวัล Miss MTD Star ณ โอกาสนี้ขอเชิญคุณสกิลาพึ่งผล CEO Miss